เออมึงเข้าไปยังไงวะเนี่ย
เดียวคิดตัด
ฮะ
กินตัด
กินแดงอ่ะ
เออ
เข้าไปยังไงของมึง แล้วจะออกยังไง
ใจเย็นนะ
เฮ้ย มึงเลือกตัดในดีมึงเลือกตัด
ลงมานี่เอ้า
หรือว่าตัดซี่ไปแล้วไม่ได้เห็นตอนตัดซี่เลย
เฮ้ยเฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มานี่ โอ้
ย เพราะมึงคนเดียวปัญหาทั้งซุ้ม ไปเลย
เออมึงเข้าไปยังไงวะเนี่ย
เดียวคิดตัด
ฮะ
กินตัด
กินแดงอ่ะ
เออ
เข้าไปยังไงของมึง แล้วจะออกยังไง
ใจเย็นนะ
เฮ้ย มึงเลือกตัดในดีมึงเลือกตัด
ลงมานี่เอ้า
หรือว่าตัดซี่ไปแล้วไม่ได้เห็นตอนตัดซี่เลย
เฮ้ย เฮ้ย อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง มานี่ โอ้
ย เพราะมึงคนเดียวปัญหาทั้งซุ้ม ไปเลย